เฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะเฮียคะเฮีย ถึงเฮียจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่เฮียก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ต้นขาใหญ่มาก หน้าท้องล่างยื่นอีก คุณอย่ากินขนมเยอะเนาะ eat clean มา แล้วก็หากีฬาที่ชอบเอามาหรือไงดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ดูสิ ร่างพังมากเลยอะ